ครับก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมพ่อบ้านเกษตรสวนบ้านบุญนะครับ ก็ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปแรก ที่จะทำขึ้นมาเรื่องอาการทำสวน พอได้กินพอได้ใช้นะครับ อ่าวันนี้เรื่องที่ผมจะนำเสนอจะขอแชร์เพื่อนๆนะครับ เป็นเรื่องการ ปลูกพืชผล บนดินเหนียว หรือว่าดินก้นบ่อนะครับ หรือว่าดินที่ถมสร้างบ้าน หรือบางบางคนก็ก็จะเรียกว่าดินดินซุยนะครับ ก็มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้จริงๆ ถ้ามุมมองผมมันก็คือดินเหนียวนะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือ มันเป็นดินที่เขา ถมที่นะครับแล้วมันเป็นดินเหนียวนี่ถ้าเกิดว่าโดนฝนนี่ก็คือแบบเละตุ้มเป๊ะนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ อันนี้เป็นเป็นสวน แต่เดิมที่ตรงนี้ก็จะเป็นดิน ดินที่เดิมก็จะเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนปนทรายแต่ว่าพอเขาขายที่เขาก็จะถมขึ้นมาเป็นดินดินซุยดินเหนียวนะครับ ซึ่ง การปลูกก็ เราต้องมีหลักการการปลูกสักหน่อยนะครับ ก็คือ อ่าเบื้องต้นแต่ผมจะเล่าถึง ข้อเสียของดินเหนียวก่อนนะครับ ข้อเสียของดินเหนียวก็คือเนื้อดินมันจะมีโมเลโมเลกุลเล็กนะครับ มีอนุภาคเล็กทีนี้ พอมีโมเลกุลเล็ก การเกาะตัวของดินก็จะแน่นนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย จะแน่นมาก ถ้าเกิดว่าเป็น ฤดูแล้งนะครับ หรือว่าน้ำไม่ เข้าไม่ถึงนี่ก็คือแข็งมาก แข็งคือเป็นอุปสรรคกับการระบบเดินรากของต้นไม้เลยนะครับเนี่ยเนี่ย แข็งมาก ทีนี้เบื้องต้นที่ผมมาเริ่ม มาปลูกพืชผลก็คือ เดิมทีผมมาช่วงเดือน กุมภานะครับ ซึ่งมันแล้งแล้วก็ร้อน ผมก็เลยพิสูจน์ว่าเอ๊ะ ระบบน้ำ กับดินเหนียวมันจะเป็นยังไง ผมก็เลยลองขุดดิน ขนาดประมาณสามสิบเซน แล้วก็ลึกสามสิบนะครับ ขุดไว้เสร็จ แต่ว่าแข็งมากนะครับเนี่ยสังเกตดูเนื้อดินมัน พอขุดลงไปปุ๊บผมก็เทน้ำใส่หลุมไว้ปรากฏว่าผ่านไปวันน้ำยังไม่ซึมเลยนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้นี่ก็คือ ต่อให้เราลดน้ำน้ำก็ไม่สามารถซึมเข้าเนื้อดินนี้ได้นะครับ อันนี้คือข้อเสีย ของดินเหนียวการปลูก พืชผลบนดินเหนียวนะครับ ทีนี้ อ่า ข้อสองเมื่อมาถึงฤดูฝนนะครับ พอมาถึงฤดูฝนปุ๊บ ฝนตกหนักๆหนัก มากจนแบบว่าน้ำต้องขัง ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะคือ จากที่มันแข็งมาก กลายเป็นว่า ระยะพื้นดินนะครับ ห่างจากพื้นดินลงไปสักประมาณคืบหนึ่ง ห้าเซนถึงสิบเซนกลายเป็นโคลนเลยนะครับ ทีนี้อันนี้คือดินเหนียวข้อเสียมันเลย พอกลายเป็นโคลนปุ๊บ เป็นขี้โคลนนะครับ เป็นขี้เลน กลายเป็นว่า ก็ส่งผลเสียกับระบบรากอีกแหละ ก็คือมันเป็นขี้โคลนแล้วทีนี้ก็รากเน่า อันนี้ก็ จะให้ดูนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะ มีการ อันนี้เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ปลูกมาประมาณ แปดเดือนขึ้นกำลังดีเลยครับ พอเจอช่วงฤดูฝนเข้าติดต่อกันเป็นสองเดือนระยะเวลาสองเดือนเนี่ยโอ้โหแบบ กลายเป็นว่ารากเน่าหมดเลยครับเนี่ย ทีนี้ ก็ระยะเวลามาเกือบปีตีไปปีหนึ่ง เท่าที่ต้นไม้ผมได้ปลูกก็ขึ้นได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตาย ทีนี้หลักการปลูกต้นไม้ กับดินเหนียวดินก้นบ่อเนี่ยเรามีวิธีการยังไงบ้างครับ คือหนึ่ง ให้หลักการง่ายๆเนาะแบบบ้านๆเลยเนาะ ไม่ได้จบเกษตรหรืออะไร ก็หนึ่งวิธีการแรกครับก็คือปรุงดินครับ ก็คือเราเอาถ้าเราไม่มีหน้าดินนะครับ ก็คือไม่ได้มีดินร่วนมา ก็ให้เราอะเอาดินเหนียวนี่แหละ ดิน ดินที่เป็นดินดินซุย ดินเหนียวดินก้นบ่อนี่แหละครับ มาแล้วก็ ผสม ผสมกับดินเกษตร หรือผสมกับ ดินร่วนซุยก็ได้ครับ เพราะว่าในดินเกษตรมันก็จะมีสารอาหาร พวกน้ำหมัก น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือน้ำ อี เอ็ม หรือน้ำ จุลินทรีย์เจ้าปลวกต่างๆ มันก็จะมีบอกในในถุงนี้นะครับเนี่ย จะมีส่วนผสมมีดินร่วน มีขุยมะพร้าวพร้าวสับ น้ำชีวภาพ อ่า เราก็ผสมกันเสร็จจากนั้น บ้านๆสักหน่อยก็จะเป็น อันนี้เป็นขี้ขี้ควายนะครับ มูลควาย ขี้วัว ขี้ควาย ขี้ไก่อะไรก็ได้ครับ มาผสมกันก่อน ทั้งนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ ดินเหนียวตรงนี้มันมีธาตุอาหารนะครับ เพราะว่าหลักการง่ายๆของพืช การที่จะเจริญเติบโต ให้ลูกให้ผลให้ดอกให้ใบ ก็จะเป็นหนึ่ง สภาพของดินสองธาตุอาหารครับ ก็หลังจากที่เราผสม ให้มันดินเหนียวมันมีธาตุอาหาร แล้วก็ ให้มันมีส่วนผสมอื่นที่มีผสมในดินเพื่อ ง่ายต่อการ ที่น้ำจะซึมผ่าน เรื่องระบบน้ำแล้วก็ระบบราก อันนี้คือเบื้องต้นเลยครับในการปลูกพืชผลบนดินเหนียวก็คือ ปรุงดินอ่าปรุงดิน ด้วยหลายๆอย่างเสร็จแล้วก็อันดับที่สอง การขุดหลุม อ่า ผมจะให้ดูนะครับ คือ ถ้าอันนี้คือข้อควรแนะนำครับแต่ว่าไม่ได้เป็นความรู้ตายตัวนะครับเพราะว่า ก็ อ่า ไม่ได้วิจัยซะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ผมอาศัยประสบการณ์นะครับ จากที่ผมปลูกก็คือถ้าเกิดว่าผมบางหลุมอะ ที่ผมขุด ขุดหลุม แล้วปลูกต้นไม้ให้โคนของต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าระดับให้มันต่ำหรือเป็นโค้งเว้า กว่าพื้นดินนะครับ พอถึงฤดูฝนนะ พอฝนตกหนักๆน้ำมันจะค้างปุ๊บ ดินที่อยู่รอบต้นไม้จะกลายเป็นขี้โคลนและจะไปสร้าง อุปสรรคเป็นปัญหากับระบบรากจะทำให้รากเน่านะครับ อันนี้คือ เป็นประสบการณ์นะครับ ส่วนมากแล้ว ต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ ผมก็ จะ ขุด ขุดเป็นรอบวง ของผมขุดประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดหนึ่งแล้วก็ปรุงดินปรุงดินปรุงดินเสร็จปุ๊บ พืชที่ผมเอาลงนี้ ระดับโคนผมจะพูนให้สูงกว่าระดับพื้นนะครับ เพื่อ ป้องกันปัญหาเรื่องตอนตอนฤดู ฝนนี่แหละครับเนี่ยเห็นไหม หรือมีอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่า เรายกโคนระดับของโคนเท่ากับพื้นดิน เราก็จะขุดล้อมห่าง รัศมีของต้นไม้ที่ผมขุดล้อมประมาณเกือบสองเมตรนะครับตรงนี้ เพื่อที่ เวลาน้ำมันมีรอบๆอ่ามันจะได้ซึมคือมันไม่ขังตรงตรงตรงแถวนี้ครับให้น้ำมันอยู่โคนโซนรอบนะครับ ฉะนั้น ส่วนมากแล้วนะครับที่ที่มันเกิดก็คือ ระดับของโคนต้นไม้จะสูงกว่าดินหน่อยหนึ่งครับอันนี้คือหลักการ ส่วนหลักการที่สองนะครับ เรื่อง ระบบน้ำนะครับเนื่องจากว่าดินเหนียวมันเป็นดินที่ค่อนข้าง น้ำซึมได้ยากมากนะครับก็เราต้องให้น้ำให้ถึงนะครับ ซึ่งการให้น้ำก็จะมีหลายวิธีบางคนก็เป็น อ่าสปริงเกอร์บ้างหรือไม่ก็เอาสายยางไปรดบ้างวางระบบน้ำไว้บ้าง สี่นะครับระบบเรื่อง ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ก็แล้วแต่นะครับบางคนก็เป็น อินทรีย์ บางคนก็เป็นปุ๋ยเคมีก็ ยังไงก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าทำทั้งสองระบบก็ดีครับเพราะว่า คือแรกๆต้องบอกไปก่อนว่า ดินเหนียวอะธาตุอาหารมันน้อยแล้วก็ การระบบ การซึม น้ำในดินก็จะยากกว่าดินร่วนฉะนั้น ก็ควรที่จะให้ปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วย เพื่อที่ปุ๋ยอินทรีย์เวลาเราลดลงดินนะครับอนาคตมันจะมีการย่อยสลายพวกธาตุในดิน เศษไม้ใบหญ้ามันก็จะกลายทำให้เป็นปุ๋ยไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อดีของอินทรีย์นะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีก็ แรกๆอ่ะเราก็ใส่ไปให้มันเติบโตส่วนปุ๋ย อ่า อินทรีย์เราก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมัก อี เอ็ม จุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย เยอะแยะครับมีตั้งหลายแบบ แล้วก็อันดับต่อไปครับก็จะเป็น ไม้ค้ำแรกๆเราปลูกต้นไม้ ก็จะมีไม้ค้ำนะครับ เพราะว่าการลมพัดนะครับลมพัดหักเพราะว่าช่วงฝนหน้าฝนนะครับ พอฝนตกน้ำขังปุ๊บ อ่าดินตรงนี้มันก็จะ ยุ่ย มันจะนุ่มมันจะทำให้ ต้นไม้เอ็นเนี่ย แรกๆเราก็ควรที่จะใช้ไม้ค้ำไปก่อนนะครับทุกอัน หลังจากที่มันโตแล้วก็ แข็งแรงแล้วเราก็สามารถเอาไม้ค้ำออกได้นะครับ แล้วก็ถัดไปครับหลังจากที่เราปลูกเนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเรื่อง หน้าดิน ควรเอาฟางหรือว่าหญ้าแห้งมาปกไว้ ช่วยในเรื่องอ่าหน้าดินแห้งนะครับ ทำให้ หน้าดินมีความชุ่มชื้นอ่า อันนี้ก็ช่วยได้อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็ เบื้องต้นก็มีประสบการณ์ที่มาแชร์เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบบ หัวข้อ วิชาการมาก เพราะว่าก็อาศัยประสบการณ์บ้างความรู้เล็กๆน้อยๆบ้าง จาก YouTube จากอาจารย์นู่นอาจารย์นี่อาจารย์นั่นนะครับเยอะแยะ ก็เอามาประยุกต์รวมกัน ทีนี้แต่ละพื้นที่ก็ไม่ใช่ว่า ใช้หลักการเดียวสามารถใช้ได้นะครับเนื่องจากว่าสภาพดินธาตุของดินก็จะต่างกันไป ก็วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับ การรับชม ก็ช่วยเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมีคลิปดีๆจะได้ มานำเสนอและก็ช่วยแชร์ประสบการณ์ ต่อไปครับขอบคุณมากครับ